กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Auto Thai Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งอย่างสง่างามกับ Nissan Cedric สองพันยี่สิบหก รถยนต์ซีดานหรูระดับพรีเมียมที่เคยเป็นที่นิยมในยุค แปดสิบ เอส และ เก้าสิบ เอส ตอนนี้กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราที่ผสมผสานกลิ่นอายความคลาสสิกแบบลงตัวมากที่สุด ต้องบอกเลยว่าคนที่ชอบรถแนวหรูหราสไตล์ผู้บริหารต้องห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Nissan Cedric สองพันยี่สิบหก กันก่อนเลยตัวรถมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นแต่เรียบหรู มีความสง่างามในทุกเส้นสายไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูเฉียบคมมากฝากระโปรงหน้าทรงยาวให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรประดับสูง กันชนหน้าแบบใหม่ที่เน้นความเรียบแต่แฝงความสปอร์ต ตัวรถถูกออกแบบให้เน้นความลู่ลม มีเส้นสายที่พาดจากด้านหน้าจรดท้ายดูแข็งแกร่งแต่ไม่ทิ้งความหรูหรา กระจังหน้าทรง V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันก็ยังคงถูกนำมาใช้อย่างลงตัว พร้อมโลโก้ใหม่ของนิสสันที่ดูโมเดิร์นมากขึ้นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แนวนอนเชื่อมต่อกันเต็มฝาท้ายสร้างความรู้สึกกว้างและมั่นคงในมุมมองด้านหลัง ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่สีทูโทนช่วยเสริมลุคให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วภายนอกของ Cedric ใหม่ให้ความรู้สึกเรียบแต่แพงเหมาะสำหรับผู้บริหารหรือคนที่ต้องการความภูมิฐานแต่ไม่ต้องการความฉูดฉาดเกินไป ในส่วนของภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า Nissan Cedric สองพันยี่สิบหก ทำออกมาได้ดีมากวัสดุภายในเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมด เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เดินด้ายตะเข็บคู่พร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แดชบอร์ดดีไซน์เรียบหรูใช้วัสดุ soft touch และแถบไม้ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นซึ่งดูมีคลาสมาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่พร้อมระบบอุ่นและปรับไฟฟ้า เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางมาก รองรับการนั่งโดยสารระยะไกลได้อย่างสบาย มาพร้อมจอแสดงผลกลางขนาด สิบสี่ นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose พร้อมลำโพงรอบคันให้คุณภาพเสียงที่คมชัด ภายในยังติดตั้ง Ambient Light ปรับได้หลายสีเพิ่มความหรูหราในตอนกลางคืน และแน่นอนว่ามีระบบชาร์จไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี ซี หอไลจุดรวมถึงระบบปรับอากาศแบบแยก สาม โซนที่ทำงานได้อย่างแม่นยำ ในด้านสมรรถนะ Nissan Cedric สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า และรุ่น e-Power ที่ใช้ระบบไฮบริดใหม่ล่าสุดจากนิสสันโดยใช้เครื่องยนต์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ไฟฟ้า มอบการขับขี่ที่เงียบนุ่มนวลแต่ทรงพลังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือ เอ ดับเบิลยู ดี ขึ้นอยู่กับรุ่นระบบเกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที ที่ถูกจูนมาใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้าแบบแปรผันน้ำหนักตามความเร็วช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกความเร็ว ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ให้การเกาะถนนที่ดีและนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน ซึ่งโดยรวมแล้ว Cedric รุ่นใหม่นี้เน้นความเงียบความนุ่มและความหรูในการขับขี่เป็นหลัก จึงเหมาะกับสายขับชิลหรือผู้บริหารที่ต้องการความสบายสูงสุดในทุกการเดินทาง เรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยนิสสันจัดเต็มให้กับ Cedric สองพันยี่สิบหก ด้วยระบบ ProPilot Assist เวอร์ชันใหม่ที่สามารถควบคุมรถให้เบรก ออกตัวและเลี้ยวได้เองในบางสถานการณ์ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับคนเดินถนน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบจอดอัตโนมัติ และระบบแจ้งเตือนเมื่อคนขับเหนื่อยล้า ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสบายใจยิ่งขึ้น อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ Cedric ใหม่ใช้ระบบกันเสียงรบกวนแบบ Active Noise Cancellation พร้อมกระจกกันเสียงรอบคันซึ่งให้บรรยากาศภายในที่เงียบสนิทเสมือนรถยุโรปราคาแพง ภายในยังมาพร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงที่สามารถสั่งงานฟังก์ชันต่างๆด้วยคำพูดเพียงประโยคเดียวรวมถึงการเชื่อมต่อกับแอปในมือถือเพื่อควบคุมรถจากระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถล็อกรถหรือเปิดแอร์ก่อนขึ้นรถทุกอย่างสามารถทำผ่านมือถือได้ทันที หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมนิสสันถึงตัดสินใจนำ Cedric กลับมาในปี สองพันยี่สิบหก คำตอบก็คือนิสสันต้องการนำชื่อเสียงและตำนานของ Cedric กลับมาเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ใช้ที่หลงใหลในรถหรูแบบดั้งเดิม โดยปรับให้เข้ากับยุคใหม่และเพิ่มเทคโนโลยีให้มากขึ้น ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีมากทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความสบาย ทำให้ Cedric สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถซีดานหรูที่น่าจับตามองที่สุดในตลาดตอนนี้ หากคุณกำลังมองหารถซีดานหรูหราที่มีดีไซน์แตกต่างจากรถยุโรปแต่ยังคงความพรีเมียม ความนุ่มนวลและฟีเจอร์ระดับสูงนิสสันเซดริก สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าน่าลงทุน เพราะไม่เพียงแค่ได้ชื่อเสียงของแบรนด์นิสสันแต่ยังได้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและความหรูหราแบบญี่ปุ่นที่ผสมผสานกับความคลาสสิกอย่างลงตัว สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนเพื่อนชื่นชอบรีวิวรถยนต์ใหม่ๆสไตล์ไทยเข้าใจง่ายแบบนี้ฝากกดติดตาม Auto Thai Garage รีวิวด้วยนะครับ ช่องของเราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถใหม่ รถยอดนิยมและรถที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกแบบละเอียดทุกมุมมอง เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจซื้อรถได้อย่างมั่นใจ และแน่นอนว่าเราจะมีรีวิวเต็มๆของ Cedric สองพันยี่สิบหก รุ่นต่างๆมาให้ชมกันแบบเจาะลึกมากขึ้นอีกด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า